สวัสดีค่ะ พบกันอีกวันนี้นะคะ ยังอยู่เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราก็จะนำมาเสนอสินค้าดีๆงามๆเช่นเคยนะคะ เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะคะ วันนี้เรานำเสนอสินค้าดีๆงามๆเลยนะคะ วันนี้ในคลิปนี้วรดาจะนำเสนอเป็นผ้าพันคอนะคะ เป็นผ้าพันคอนิ่มมากนิ่มจริงๆนะคะ ย้อมครามธรรมชาตินะคะ สวยสุดๆนะคะ คัดสรรมาอย่างดีสุดๆนำเสนอนะคะ จากราคาผืนละสองร้อยเก้าสิบเราไม่ขายนะคะ เรายกนำเสนอเพียงผืนละสองร้อยยี่สิบนะคะ เราจัดให้ในราคาพิเศษเลยนะคะ เป็นผ้าครามแท้ของสกลนครนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูนะคะ ดูลายสวยค่ะ ลายนี้มาใหม่ๆเลยนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ ในแค่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ขอยกให้เป็น number หนึ่งนะคะ number หนึ่งนะคะ สวยงามมากนะคะ number หนึ่งนะคะ ผ้านิ่มนะคะ ผ้านิ่มสีตะกอนนิ่มมากๆเลยนะคะ นิ่มจริงๆนะคะ สินค้าเรานะคะ ผ้านิ่มมากนะคะ ขายในราคาพิเศษผืนละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ จะซื้อไว้เลยนะคะ ในจังหวะที่มีสินค้างามๆคือซื้อไว้เลย เพราะว่าบางครั้งบางคราวไม่ได้นะคะ ราคาสองร้อยยี่สิบ จะขายอยู่สองร้อยเก้าสิบ แต่ยังไม่มีของเลยนะคะ วันนี้เรามีพร้อมขายนะคะ บางครั้งนี่เราจำเป็นต้องการจะซื้อจะใช้ไปของฝากของต้อนของงานเกษียณไม่มีสินค้างามๆนะคะ ไม่มีสินค้างามๆแล้วไม่มีสินค้าถูกๆนะคะ แต่เราจำเป็นต้องซื้อนะคะ ต้องซื้อไว้เลย ตอนนี้เราก็มีสินค้าดีๆซื้อไว้เลยนะคะ เก็บไว้บ้านนะคะ เรามีลายนี้อยู่ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้อยู่ทั้งหมดนะคะ คือสอง สาม สี่ หกผืนนะคะ ตอนนี้ลายเดียวกันนะคะ เรามีอยู่หกผืนนะคะ นี่ค่ะ หกผืนนะคะ ท่านสนใจรีบท่านรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ สวยนะคะ มีอยู่หกผืนนะคะ สวยงามผ้านิ่มมากนะคะ นิ่มนิ่มนิ่มนะคะ ขอยกเป็น number หนึ่งนะคะ สวยสุดๆ และต่อมาก็เป็นสีม่วงนะคะ ลายเปลือกไม้นะคะ สวยนะคะ ลายเปลือกไม้สวยงามมากนะคะ อันนี้ผ้านิ่มนิ่มสุดๆเลยนะคะ นิ่มจริงๆนะคะ งามมากนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยนิ่มสุดๆนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ เราก็ขอยกนำเสนอในราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ เพียงผืนละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยงามนะคะ สวยสวยงามมากนะคะ มีอยู่สองผืนนะคะ ลายนี้นะคะ เราขอยกเป็น number สองนะคะ number สองนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ยกให้พิเศษเลยสวยนะคะ number สองนี่ค่ะ มีอยู่สองผืนนะคะ สีเดียวกันนะคะ สวยเป็นครามแท้ย้อมเปลือกไม้แท้นิ่มมากเลยนะคะ ปกติขายอยู่สองร้อยเก้าสิบวรดาขายหน้าร้านก็สองร้อยเก้าสิบและตัวนี้เรามีอยู่ อันนี้สวยไหมคะ เอฟ ซี คะสวยนะคะ อันนี้ก็มีอยู่แค่สองผืนนะคะ สินค้างามจริงนะคะ ลายเปลือกไม้ธรรมชาติสวยงามมากนะคะ ลายเปลือกไม้ธรรมชาติเหลือบทองนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number สามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number สามนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ลายนี้มีอยู่สองผืนนะคะ ตอนนี้สองผืนผ้านิ่มมากนะคะ นิ่มจริงๆนะคะ นิ่มสวยสุดๆเลยนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ มีอยู่สองผืนนะคะ ลายนี้ สองผืนนะคะ เอฟ ซี ค่ะสวยค่ะ ล็อตนี้จะเป็นผ้าครามสีตะกอหมดเลยนะคะสวยนะคะผ้านิ่มนะคะตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะวรดายกพิเศษลดหลั่นให้เลยนะคะเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะคะเป็นผ้านิ่มนะคะตัวนี้นะคะผ้านิ่มนะคะผ้านิ่มเลยนะคะเป็นผ้าสีตะกอนะคะสีตะกอชีกวาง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 สองร้อยยี่สิบบาทนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคาพิเศษเลยนะคะเพียงผืนละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะลายนี้มีอยู่ผืนเดียวนะคะวันนี้แม่ เอฟ ซี ทำมาให้ได้เพียงผืนเดียวนะคะวันนี้โอเคนะคะสวยจริงๆนะคะมีอยู่ผืนเดียวนะคะผืนเดียวสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นลายนี้นะคะลายนี้วรดาเคยเอามานะคะแต่ว่าหมดไปแล้วนะคะเป็นผ้านิ่มนะคะสวยค่ะลายสายฝนนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะสวยสุดๆเลยนะคะนิ่มนะคะตัวนี้เป็นผ้านิ่มนะคะเป็นผ้านิ่มนะคะเป็นผ้านิ่มนะคะ number ห้านะคะ number ห้านะคะ number ห้าลายนี้มีอยู่สามผืนนะคะมีอยู่สามผืนนะคะสินค้ามาวันนี้มีอยู่สามผืนนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะสองร้อยยี่สิบค่ะนะคะมิตรภาพนะคะนี่ค่ะสวยนะคะแต่ละผืนผ้างามมากนะคะผ้านิ่มผ้างามมากเลยนะคะโอเคนะคะผ่านมาอีกนะคะลายนี้ก็สวยค่ะเป็นผ้านิ่มเหมือนกันนะคะผ้านิ่มสวยงามมากนะคะเราจะจัดให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษเลยนะคะสวยนะคะผ้าสีตะกอผ้านิ่มนะคะผ้าพันคอนะคะซื้อไว้ฝากไว้ต้อนซื้อไว้เก็บลูกหลานช่วงปีใหม่แล้วนะคะอันนี้ number หกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number หกนะคะสวยค่ะสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะวรดาขายพิเศษเลยสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ โอเคนะคะตัวนี้นะคะสวยงามนะคะสวยจริงๆนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะมีจริงพร้อมขายจ้าสินค้าเราโอเคนะคะ ต่อมาก็จะเป็น number เจ็ดนะคะตัวนี้ number เจ็ดนะคะอันนี้สวยงามนะคะผ้านิ่มนะคะผ้าสีตะกอนะคะผ้านิ่มนะคะสองร้อย สองร้อยยี่สิบเหมือนกันนะคะตัวนี้ number เจ็ดนะคะอันนี้คือ number เจ็ดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number เจ็ดนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะสวยงามนะคะ number เจ็ดนะคะสวยจริงๆนะคะผ้านิ่มนะคะผ้านิ่มมากนะคะ number เจ็ดค่ะ number เจ็ดนะคะสองร้อยยี่สิบบาทจ้า สองร้อยยี่สิบบาทนะคะสวยจริงนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผืนนี้นะคะผืนนี้ number แปดนะคะผ้านิ่มเหมือนกันนะคะแต่สินค้ามันมาหลายลายนะคะแต่วันนี้เราก็เลือกคัดสรรมาแต่อันสวยๆนะคะ number แปดนะคะ number แปดนะคะ number แปดนะคะสองร้อยยี่สิบบาทค่ะท่านใดสนใจแคป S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  เข้ามาเลยนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายจ้า วันนี้เราก็จะมีลายนี้ด้วยนะคะ นี่ลายนี่ฟันปลานะคะ ลายฟันปลาเป็น เอกลักษณ์เลยนะคะ สวยงามผ้านิ่มมากเลยนะคะ นิ่มนิ่มนิ่มนะคะ สวยลายนี้มีอยู่สี่ผืนนะคะสี่ผืนนะคะ สี่ผืนนะคะ number สิบนะคะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอและ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนนะคะ สวยผ้านิ่มมากนะคะ ผ้านิ่มนิ่มนิ่มนะคะนี่ค่ะ ท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาเลยนะคะ สวยค่ะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ ในวันนี้ในคลิปนี้เราก็มีผ้าพันคอนะคะ สวยงามนะคะ พันคอสวยงามนะคะ สินค้ามีดีโอเคนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์และแคปเข้ามานะคะ สินค้าพร้อมที่จะส่งให้ท่านนะคะ แต่ถ้าท่านมาช้าบางทีอาจจะหมดเพราะว่าขายหน้าร้านด้วยนะคะ สินค้าของเรามีขายแท้แน่นอนเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็รีบแคปรีบ add จากเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ด้านบนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาซื้อสินค้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ